อ แลกกับมีดอิโต้
ให้ตัวเดียว
แลกกับมีดอิโต้
ให้เจ็ด ศูนย์สองแค่นั้นล่ะ
สาธุ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ได้ในสิ่งที่ตัวเองพอใจ ได้ที่อัฏฐมหายานกุศลทาน มนุษย์ที่มานี่ลังไหลหันได้โชคจากปูได้โชคจากตา บาทครึ่งบาท บาทครึ่งบาท มันก็ดีขึ้นเอง หางวดนี่หมูเจ้าว่าสองโตบ่รวย ค่อยกะสิให้สามโตพุ่นละ กระดาษแผ่นนี้เพิ่นว่ามันบ่เป็นลายไทยมันเป็นกระดาษขาวบริสุทธิ์ แต่หันมนุษย์มีจิตใจอำนาจวาสนา สิเป็นโพธิสัตว์ญาณหรือเจ้ากรรมนายเวร
ครับอันนี้ง่ายดี
มา มนุษย์ มันสิเป็นอาเสวนาของมนุษย์บ่เหมือน ตาจัน ตาเซนี่ เขาโรงเรียนเขียนกอไก่เป็นตั้งแต่อายุสองขวบ
จ้ะ
เขียนได้ตั้งแต่สองขวบ อันนี้สงมหายานนี่สิเกิดเป็นบุญบันดาล นี่คือเลขสี่ของยายมี
อืม
แต่ว่ายายอื่นๆ พอยายเซ่บ่หูนำ แต่ละว่าหันเล่าเขียนสีแล้ว มันเป็นแถวเอ็ดจังไหนมันสิได้บุญกรรม แล้วว่ากะตามากันมันโคด มันโคดมันม่วนมันโคดมันม่วนมันก็มีมือมีเท่า มีอำนาจวาสนามหายานถึงมันที่โคดสิม่วนจังไดมันที่โคดมันที่ม่วนจังได
ให้คอยขอไปเนี่ย ให้ให้คอยให้ให้คอยให้คอยขอไปเนี่ย
มันที่โคดมันที่ม่วน
ฮะ
ให้คอยเขาเนี่ย
จังได มันก็เป็นบุญกรรมอำนาจ
ที่ถวายเพื่อน
อ่ะอ่ะอ่ะมาตรงนี้เลยจ้ะ
วาสนา มันก็เป็นบุญอำนาจวาสนามหายาน
มัน
โอ้
เอาน้ำไปก่อน
บอยยาย
สี่หกหกสี่
เดี๋ยวให้เราให้เพิ่นบอกเอง
นี่คือยายจันให้
ให้ให้ยายให้ยาย
ยายมีให้
ให้ยายมีเราประกาศเลยว่าตัวใด
เอาเอายกให้เขาเบิ่งเบิ่งทีละ
อ่าถูกแน่ ยกแน่คนอื่นไหนวะ
มาสี่มาสี่
ยกให้เขาเบิ่ง
ยกตรงไหน
เอาพ่อมันยกตรงนี้เร็วพ่อ
มีเลขอยู่สองตัวขอหลอ
หกสี่หกสี่
อาเซ่นี่ล่ะวะ
ตาเซว่าจังสันแล้ว
ตาจันบ่หูหวยดอก
อืม
นั่งอยู่คือพระ
เพิ่นได้กินหยังน้ำเขาบ่ล่ะว่าสันตาจัน
แคบไว้ครับแคบไว้แคบไว้เด้อครับ
กินข้าวซุมื้อ
ว่า
เห็นบ่
กินน้ำเทื่อหนึ่งซุมื้อ
ล้างเด้อล้างเด้อล้าง
สองโตแบบเรียงกันเลย
บ่เอาปริศนาครับ
แบบนี้ปึกจ้ะ
<laughs>
ปริศนาธรรม
ปึกจ้ะ
ปัดปัด
บ่ให้ออกเทิงแล้วว่าให้ออกลาง
เสีย เขียนลาง
โอ
นี่
้
จ้า
อิหยัง
ลาง
ล่าง
โอ
ลาง
สี่
้
นี่ ผู้ใดมา มาจากเมืองศรีสะเกษ เพิ่นก็สิเขียนว่า มหายานเอาไฟมาหนีเบิ้งหน่อย ผู้ใดมาสิเขียนไว้ นี่ละเพิ่นมา นี่ นี่ ปูหยังเรามา ล่างปูหยังเรามา กะเบิ่งเอาตี ผู้ใดบ่ซื้อผู้นั้นบ่ถือ มีเงินซื้อบ่ละน้อย เอายกให้เพิ่น
บ่มีกะหาแล
เพิ่นมาซอย้แล้ว
วย่าให้ปานนี้แล้ว
นั่น นั่นให้เขาเบิ่งกัน มาจากไส
เด้อนี่จ้ามาจากศรีสะเกษเด้อนี่ปู่เทพมาจาก
ปู่เทพเรามาหาเรา
ปู่เทพ
ศรีสะเกษจ้ะ
มาซอยหมู่เจ้า
ศรีสะเกษ
เห็นไหม
เด็กเงี้ย
เลขอีหยังหมู่เจ้าหูบ่บ่หูข้อยสิบอก
บ่ฮู้แล้วครับ แบบนี้ครับก็บอก
อ้าว
สี่หกหกสี่เท่านั้นล่ะ
เลย อ๋อสี่หกหกสี่เด้
ตัวเดียว
สี่หกหกสี่ตัวเดียวข้างล่างเท่านั้น
อตัวเดียวตัวเดียว เลขลางเด้อครับเลขลาง
ล่างก็คือล่างไผซื้อบนบ่ถือ
นะครับ
ลางอย่างเดียวเลยปอจ้า
ล่างอย่างเดียว
โอ้
ล่างอย่างเดียวปองเดียว
สองเดียว
ปองเดียวสี่หก
ตุ๊บ
แลกกับจอบสองอันเจ้าให้
เลยเนาะ
จ้าโอ้ยหายยุดปูหายยุจ้าหายยุ
คอยบ่ล่ะ
บ่นี่
ย่าหาย
แบกมาให้ได้
เลข
จ้าสิแบกมาให้ดอกจ้า
เลขเลขล่าง เลขล่างนี่แลกอันกระตามาก
กับจอบ
สี่หก
คอย
จ้า
หกสี่เด
กะเสียวคือกั้นสอง
อสี่หกหก
เลขเลข
อันกับอีนาง
สี่เด้
สามโตกระ
อครับ
จ้าได้จ้าจ้าสิเอาสิจักอันก็สิหามาให้ละจ้าให้แต่ถือ
ตา สามโตจอบ
ให้แต่เพิ่นถือให้แต่
ล่างอย่างเดียวตัวเดียวแข็งๆเด้อพี่
เพิ่นให้ข้างล่างอย่างเดียวเพิ่นบ่ให้ออก
จ้
น้องครับ
เทิงๆผู้ใดสื่อเทิงบ่ถึก
า จ้า โอ้สิได้ซื้อมาให้ละจ้าตา
แต่ก็ซื้อไว้แน่ละดิแต่ก็ซื้อมาแน่ละดิ
จ้า
เจ้าได้แท้บอกกะตามมา
ได้ บาดไปเลยกระตามา
บัดนี้
เรามาเป็น
เป็นหน้าที่ของข่อยให้หมู่เจ้า
จ้าจ้าจ้า
อ๋อตาขอสามโตเลยจ้าตา
ขอสามตัวเด้อบัดนี้รุ่นสามตัวเด้อครับบัดนี้
ขอสามโตเด้อตาเด้อ
อยู่ที่ปริศนาแล้วปู่
จอบกับเสียมเด้อ
ข่อยให้ ยายเราให้จังซี่มันสิปริศนามาแต่ไส
จ้า
บ่
แม่น
บ่บ่ผิดดอกจ้า
ปริศนาดอกจ้า
คอย
จ้า
นี่
เขียนเลขสี่ก่อน
จ้
อืม
มันก็สิออกสี่หกทอนตัว
า ส
เนาะสาธุ
จ้า
าธุให้บุญบารมีได้
สาธุเด้
หันเจ้าอยากปีนหงายเอา
เด้อ บ่บ่กับแม่นี่
มันก็หกสี่ทนตัว
บ่ปิ้นดอกเอาสี่หกนี่แหละ
อืม
บ่ซื้อหกสี่มันก็เรื่องของหมู่เจ้า
ห้าร้อยคุณ ซื้ออยู่หกสี่แต่ว่าเอาน้อยกว่าสี่หก
มหายานอำนาจวาสนามหาพุทโธเสติรัตนังข่อยนั่งอยู่นี่สองตา
สองตา
มีตาหยัง ข่อยก็สิเขียนไว้ก่อนสองนี่
ไป
ตาจันตาเจ
นี่ข่อยเขียนอะไรนี่นี่ข่อยเข้าโรงเรียนคือกันเลย นี่เลขหยังเจ้าวะ
ซองไทย
เบิ่งเอาตีมนุษย์
เอาเด็กซองไทยแต่เก่าหน้าตาเนาะ
นี่ข่อยเขียนให้ละเด้
เกิดท่านเลขสองไทยอยู่บ่สมัยตะกี้
ข่อยเขียนให้ยังไง
โอ้ยยังเขียนงาม เขียนงามเนาะซองไทย
ข่อยบ่ได้โง่คือเจ้าใดข่อยเขียน
ว้า
งามอีหลี
หนังสือ
แม่นคือว่าล่ะ
งามอีหลีจ้า
เนี่ย ข่อยเขียนเลขสอง
ยังจังเขียนงามคักแน่จ้ะ
แต่อัฏฐมหายานสิทธิกัมมังมหาพุทโธเสติรัตนัง ข่อยก็เขียนทับลงอีกตัวหนึ่ง ไม่ ข่อยสิต่อหัวหรือต่อหาง บ่ฮู้ หมู่เจ้าฮู้บ่ว่าเลขหยัง
เลขศูนย์แล้วจ้ะนะกลมๆนะ
มันแมนบ่น้อ
แม่นจ้ะเลขศูนย์แล้วจ้ะ
หันเจ้าว่าเลขศูนย์ อันนี้สงใดล่ะมันจังสิมั่งสิมีได้ นี่ได้เท่านี้พ่อบ่นี่
บ่แล้วเลยอยากอยากได้
บ่พอแล้วอยากได้สามตัว
สามโต้
สามโตแล้ว
แล้ว
เด้เนาะ
จ้า
อยากได้ข้างบน
จ้
จ้ะ
ข่อยก็สิเขียนบนไว้ให้หมู่เจ้า
า
ข่อยบ่ได้ให้ออกลางไดไผซื้อลางบ่ถือ เพราะข้างล่างเพิ่นให้ไปแล้วไม่
โอ้ยจังไดจังตัวหนังสืองามแต่เนาะ
ข่อยเข้าโรงเรียนโดน
บ่ สมัยตะกี้เป็นครูก็ได้แล้ว
นี่ข่อยก็สิเขียนจังซี่ผู้ใดสิว่าข่อย เป็นจังใดก็สร้างข่อยก็สิเขียนให้หมู่เจ้าจังซี่
โอ้ยงามคักงามคักลูกหลานเบิ่งออกแล้วแหละ
เอาเท่านี้บ่พอบ่
บ
บ่จ้ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
่จ้า
แลกกับจอบกับมีดจ้ะ
เจ้ามีบ่
นี่
มีแท้บ่
นี่แท้
อ้าว
นี่คนนี้เพิ่นจะให้จอบกับมีดนี่อยู่ทางหลังนี่ผู้ชายเสื้อสีน้ำ
เจ้าซื้อหยัง ข่อยสิจำไว้เจ้าซื้อหยัง
ซื้อทองเหลืองจ้ะ
อยู่บ้านใดเมืองใดมา
อยู่บ้านดูอยู่บ้านดูเนาะบ้านจ้ะ
เจ้าแม่นอีหลีบ่น้อ
แม่นจ้ะตา
มาแท้ๆบ่
มาจ้ะมา
เลขอีหยังเจ้าวัน
สองศูนย์จ้ะ
ข่อยว่าศูนย์สองนะ
ไม่
ก็แม่นตัวก็ศูนย์ศูนย์สอง
อยากแล้วเห็นเห็นตาเขียนสองก่อนเนาะจังเขียนศูนย์กับสองศูนย์เลยจ้ะ
ทอนี่บ่พ่อบ่นอน
บ่พอแล้วจ้าตาจะได้สามโตผู้แล้วบดนี้พ้นศีลแน่หนี้ศีลหลาย
มีนี้
โอ้ยบ่อึดแต่จ้าตาเอ้ย
เขียนให้ซ้ำนี่ก็ยังเถียงเอาอีกอยู่
หลายคัก โอ้ ยอย่าเถียงแน่แหละเนาะตาเนาะหนี้สินจะเป็นมันหลายหลาย
เถียงเอาอีหยังอีก
โอ้ย อยากได้
เพียงเอาสามตัว
จะเพียงเอาโชคเอาลาภแล้ว
เถียงเอามือเอาแสนเอาล้าน
อยากอยากได้แสนอยากได้ล้านพุ่นละจ้าตา
มีแท้บ่แห่หนึ่งอ่ะ
โอ้ยมีจ้าตามีจ้ะมีมีมีเทิงจอบเทิงเสียมพุ่นละจ้า
แห่นะ
โอ้ยแหโอ้มาบานป้าบ่
แม่น
โอ้ยจ้าได้ได้ได้แหมีจ้าแห
มีคนนี้จอบเสียม โอ้ยคนนี้ให้จอบกับมีด คนนี้ให้แห เอาหยังอีกบัดนี้
เอา สองตัวคอยให้ศูนย์สองตัวเดียวหมูเจ้าก็เถียงเอาอีก
เลี้ยงแล้วอยากได้ปนนี้ปนสินเนาะ
นับเบิ้งมนุษย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมนุษย์ สิบสองลบหาเหลือเท่าไหร่
เหลือเจ็ดจ้ะ
เจ็ด เจ็ดข่อยกะสิลองเขียนเลขเจ็ดเบิ่ง
สิบสองลูกต่อหาก็เหลือเจ็ดพี่น้อง
เอาอีหลีบ่ได้บ่ครับบ่ต้องลองบ่ได้บ่เอาอีหลีเลยบ่ได้บ่ครับ
เอาอีหลีนี่ล่ะ
นี่
สอง
เอา
สิบสองลบหา ก็ได้เจ็ดว่า
มันก็สิคำตอบคือเจ็ด
เหลือเท่าไหร่
เหลือเจ็ด
อืม
แม่นบ่
ครับผมเหลือเจ็ด
บักใดมันถวายน้ำบักใดมัน
นี่นี่นี่
ข้าน
ให้น้ำ
นี่นี่นี่
ข้านข้านครับผม
คนซื้อข้าม
คนชื่อข้านครับบ้านบึงขวางครับผมลูกหลานเจ้านั่นละ
แม่มาตุกเถือบ่ยอมถวายหยังเลย
เอิ้นขวนให้แน่มันมาอยู่นี่ตั้งโดนมันพึงให้กิน มันแมนหรือบ่แมน
แม่นบ่
กะตะกี้ให้ปูกินเลยได้ล่ะ
หัวหมูหัวหนึ่ง
ตาเลย
เขาขอหัวหมูหัวหนึ่ง
ขอหัวหมูหัวหนึ่ง และสิเขียนสามโตให้อ่า
หัวหมูหัวหนึ่ง ครับหัวหมูนึงก็ให้ได้ครับตา
คอยเขียนศูนย์สองให้หมูเจ้าเด้อนี่มนุษย์เด้อ
ครับ
อ่า
และคอยก็สิเขียนอีกตัวหนึ่ง อำนาจวาสนามหายานสิทธิกัมมังมหาพุทโธเสติหะพญาตาจันหรือตาจันมหายาน
ตาจันตาเซจ้าสองคน
มหาพุทโธอำนาจวาสนา มหาบุญบารมีอำนาจวาสนา คอยให้หวยบ่ได้ดอกแต่คอยเบิ่งให้ได้พูนบักมันให้มันนั่งอยู่แค่ข้างล่างพุ่น
ม่วนโอ้เชิญเชิญเชิญ
มหายาน คอยนี่ล่ะพ่อใหญ่ตีนใหญ่นี่ล่ะสิให้หมู่เจ้ารวย พ่อใหญ่เซ่ตีนใหญ่ อยากได้จอบแห้งๆเด้อลูกหลาน จอบพวกหมายคืออีหยังเลขอีหยัง
เจ็ด
เจ็ดเราก็เจ็ดที่เก่า
หันว่าเจ็ดก็สิเขียนเจ็ดลง นะมหายานอำนาจวาสนาเขียนเจ็ดลง บาดนี้ก็ ออกแล้วก็ออกอีกก็ได้ตัว บาดนี้เลขเจ็ดสิใส่ตรงไหนมันจังสิรวย เจ็ดข่อยก็สิใส่ไว้ เจ็ดค่อยใส่ไว้แถวหน้านี่นะ เห็นบ่มนุษย์
ฮะ
นี่
เจ็ด
อัฏฐมหายานยากตานังพมมาเสติกัมมังอำนาจวาสนามหาพุทโธ
เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์
นี่ข้างบนหมู่เจ้าซื้อแค่นี้บ่ต้องซื้อข้างล่าง คอยให้ยางฝ่าถล่มดินสะเทือนนะเด้อบาดเทือนนี่นะ
จ้าโอ้
นี่ เห็นบ่แล้วคอยกะวงกลมให้หมู่เจ้า
เน้นมาตัวใดละตาเน้น
มหายานอำนาจวาสนามหาพุทโธมนุษย์มันบือ คอยกะสิเขียนให้มันคักๆคอยสิให้มันออกตัวนี้
ปึกจ้ะปึกโอ้จะแม่น
นี่
โอ
คอย้ให้อย่างสง่าผ่าเผยผู้ใดบ่ถือมันก็บ่มีบุญวาสนา ผู้ใดบ่ถือมันก็ลืมลืมหวยตาเซ มาแลกกับมีดอีโต้
เจ็ด ศูนย์สอง
นะ
สาธุสาธุครับสาธุสาธุเด้
มหายานสิทธิกำมังมหาพุทโธอำนาจวาสนามหาพุทโธจงบังเกิด
อ อืม
นี่ละ เอายกให้เขามีเท่านี้ล่ะ
เจ็ด
ตรงไปจับปิงปอง
เห็นหูมา
โอ้บ่เห็นหงเลย
หา หาลอตเตอรี่บ่มี
นี่
เด้อครับพี่น้อง
เออนั่น เจ็ด
เจ็ดสอง สี่เก้า
แลกกับมีดอิโต้
ให้ตัวเดียว
แลกกับมีดอิโต้
ให้เจ็ด ศูนย์สองแค่นั้นละ
สาธุ
ของแม่ใหญ่กับสี่หกแค่นั้นละ
นี่ครับพี่น้อง
ก็ให้รวยนะ
แคปไว้ครับนะครับแคปไว้แคปไว้เด้อ
อยากรวยก็ให้รวยนะได้
อันนี้เป็นเลขบนเด้อเลขล่างกับสี่หกหกสี่
เจ็ด ศูนย์
พี่น้อง
สองกับสี่หกครับ
นะครับ
เอา เอาหน่อยเอา
ครับนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือ
เอา
สองโตเป็นกันเด้อพี่น้องนะครับแคป
เอา
อย่าลืมเด้อ
ไว้แคปไว้เด้อที่เขามาชมนะครับให้รวยนะครับ
ข่อยบ่ลืมเนาะข่อยซื้อไว้แล้ว
ตัวละสองร้อย
ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องครับผม
หลายแม่นสิพันคูณพันว่ากันมักแฮง
สาธุ
ขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านนะครับ
ถือเลขเจ้าของมักคัก
ก็ซื้อไว้แล้วครับผม
ก็ซื้อไว้แล้วหลายใบแล้ว
คุณทีวีดีนะครับ
ตัวใดจ้ะ
อย่าลืมกดไล
นี่เลขเพิ่น
เลขตัวนี้แล้ว
ค์กดแชร์เด้อครับจะเป็นกำลังใจนะครับ
หนูซื้อไว้แต่เจ็ดสองเจ็ดลอตเตอรี่
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ